สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง MilkTea นะคะ วันนี้ MilkTea นะคะจะพาคุณพี่นะคะ เข้าสู่เกมค่ายสล๊อต FC นะคะทุกคน เมื่อวานนี้ PG มันไม่แตกนะคะ วันนี้เราก็เลยมาเปลี่ยนค่าย FC แทนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเอากดเกมผิดค่ะพี่แป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะไปเล่นลมตะวันตกนะคะ จะดูนะคะว่าลมตะวันตกนะคะ จะพาเราถอนได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ เครดิต 1,000 บาทเลยนะคะ แต่ว่าไปที่เบส ลบๆอย่างเราก็เบส 30 บาทไปเลยค่ะ ไป 100 หมุน auto เลยนะคะ คนขยันแบบเราก็ต้อง auto ไปเลย ไปจัง โอ้โห หมุนกันไปแล้วนะคะทุกคน ใส่กันไปไม่ยั้งเลยนะคะ โอ้โห บวกกันรัวๆเลยนะคะ ตั้งแต่กดมาก็ยังบวกไม่หยุดเลยนะคะ สุดจัดเลยนะเกมนี้ทุกคนดูนะ รับอีกแล้วนะคะ รับไปเรื่อยๆเลยนะคะคุณพี่ โอ้โห พอทักปุ๊บมันหยุดไหลเลยนะคะเกมนี้ รับไปแล้ว 50 บาทนะคะ โอ้โห รับไปอีกแล้วนะคะทุกคน สงสัยลมตะวันตกวันนี้จะพาเราหมานหรือเปล่า หมานไม่หมานเดี๋ยวรอดูนะคะ ฝากกดติดตามช่อง MilkTea ไว้ด้วยนะคะ พี่ๆอย่าลืมนะ กดกระดิ่งไว้เลยนะ MilkTea มี 2 ช่องนะคะ YouTube นะคะ โลโก้เดียวกันเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะคะทุกคน โอ้โห รับไปก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ 4 ยินดีด้วยคุณได้รับฟรีสปินนะคะ คุณพี่เริ่มกันเลยนะคะ รอบที่ 1 โอ้โห บวกไปแล้วนะคะ พี่ๆ ตัวคูณไม่เข้านะคะ แต่ว่าก็ยังบวกไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่งหมุนฟรีรอบที่ 2 เองนะคะ พี่ๆดูนะ ต้องนี้ดี โอ้โห สุดจัดเลยนะคะ ไปค่ะ
เห็นแล้วอยากอายอยู่บ่
ไปรอบที่ 3 ไปแล้วนะคะ หมุนฟรีรอบที่ 3 ไปแล้วนะคะ ทุกคน
รู้สึกยังไง
รอบที่ 4 มา โอ้ยังนะคะ ยังไม่รอบที่ 4 รอบที่ 3 ไปก่อนเลยนะคะ ไปจ้า โอ้โห ต้องงี้แหละ รับรางวัลกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ โอ้โห ได้น้อยมากทุกคน หมุนฟรี 4 หมุนได้ 290 บาทสภาพ ไป เต็มหน้ากระดานไปเลย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวถ้ายังไม่แตกอีกจะเปลี่ยนเบสเพิ่มไปอีกนะคะ มันจะได้หมดไปสักทีนะทุกคน ในเมื่อมันไม่แตกก็เอาให้มันหมดไปเลยนะคะ ต้องงี้ ทักปุ๊บมันก็จะแตกรัวๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ทักมันก็ไม่แตกเหมือนกันนะคะ ไม่เข้าใจ
ว่าเธอมาบอกเอา
ตรงนี้ โอ้โห รับ 20 บาทซื้อเบส 30 ได้ 20 บาทนะคะ คุ้มมาก รับไปก่อน10บาทนะจ๊ะรับอีก10บาทอีกแล้วนะคะคำบล็อก2นะคะ
ไปกินข้าว
ไปเบส60บาทเลยพี่โอ้โหโมโหละ ให้มันหมดไปเลย
แล้วก็ปวดท้อง
ไปเบส60แล้วนะคะตอนนี้นะคะเบส30มันไม่ไหลนะคะเลยลองมาเบส60ดูนะคะเผื่อไม่รู้ว่ามันจะไหลหรือมันจะหมดเหมือนกันนะคะ ไปจ้า ต้องงี้โอ้โหสุดเลยทำดีแล้วเอาอีกค่ะทุกคน ไหลมาอีกเลยนะไหลมาอีกเลยนะ สุดยอด เต็มเต็มไปเลยนะคะเมื่อกี้นี้โอ้โหได้มา20บาทนะคะเต็มตีนเลยโอ้โหบวกกันอีกแล้วนะคะ ไป โอ้โหยอด เบส60ก็ไม่ไหลนะคะโอ้โหมาแล้วนะคะแตกมาแล้วนะคะรับไปก่อนรับไปแล้ว740บาทนะคะทุกคน ไปดิโอ้โหสุดอีกแล้วนะคะเกมนี้บอกเลย อยู่ๆก็แตกนะคะงงมากเลยค่าย FC อะพี่ไม่มีปี่มีขลุ่ยมันอยากแตกมันก็แตกนะคะ ไม่รู้มันได้อะไรมันแตกของมันเองนะคะทุกคนดูดีๆนะยังไม่รู้เลยว่าอะไรเข้านะคะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีนะคะเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองนั่งดูเป็นเพื่อนนะคะทุกคนแต่ให้ผู้ปกครองสมัครได้นะคะว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะ ใส่ไม่ยั้งก็บวกมาดิโอ้โหได้ free spin อีกแล้วพี่ free spin รอบที่2แล้วนะคะเกมนี้รอบนี้รับ5 free spin กันไปเลยนะคะทุกคน ไปกดเข้า free spin กันเลยนะคะรอบหมุนรอบที่1นะคะ free spin รอบที่1ไม่ได้อะไรเลยรอบที่2ได้มา20นะคะ40บาทแล้วว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ไปรอบที่3กันเลยนะคะ free spin ค่ะ โอ้โหรับ120บาทไปก่อนเลยนะคะพี่บวกอีกไปอีก20นะ ขอแตกเป็นหมื่นๆได้ไหมคะทุกคน เบส60ขนาดนี้ดู free spin แตกเดียวโหหลงเหลงมากลูก แต่ขนาดนี้ไม่ต้องให้แตกจะดีกว่านะคะ โอ้โห free spin 5ครั้งได้340บาทนะคะงงในงง แตกมาอย่างนี้เลยให้มันเต็มหน้ากระดานแบบนี้ไปเลยถูกแล้วทำถูกแล้วทุกคน ใช่แล้วเต็มจัดเต็มมันเลยก่อนจะเลิกนะคะจัดเต็มให้หน่อยสิ ใส่กันอีกโอ้โหไม่ใส่แล้ว ไม่ใส่ให้เลยนะรางวัลเนี่ยโอ้โห โอ้โหบวกไปอีกแล้วนะคะพี่ๆมา เดี๋ยวจะถอนแล้วนะเดี๋ยวจะถอนแล้ว เกียดเล่นต่อน่าจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะคะเกมนี้นะคะน่าจะแตกได้เท่านี้จริงๆยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้น้องไปกดถอนยอดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่นกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าลืมนะคะไปแล้วนะ